รู้หรือไม่ ทำไมถึงไม่ควรชงน้ำผึ้งด้วยอุณหภูมิที่ร้อนจัด เมนูเครื่องดื่มยอดฮิตของหลายๆคนที่หลงรักในน้ำผึ้ง ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งมะนาวโซดา ชาเขียวมะนาวน้ำผึ้ง และอีกหลายเมนู พูดแล้วก็อยากกินเลยค่ะ แต่รู้หรือไม่ว่าตอนที่เราชงเครื่องดื่มที่ใส่น้ำผึ้ง ไม่ควรละลายน้ำผึ้งในกาแฟ หรือชาที่ร้อนจัดนะคะ เพราะอะไร วันนี้เรามาหาคำตอบให้ทุกคนกันค่ะ น้ำผึ้งที่เรากินกันมีประโยชน์มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยลดการอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกาย ช่วยให้เรานอนหลับสบาย สาวๆหลายคนนำไปมาร์กหน้าเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว และอีกหลายประโยชน์มากมาย ในน้ำผึ้งยังมีสารอาหารอยู่หลายชนิด เช่น กลูโคส ฟรุกโตส และลีวูโลส อีกทั้งยังมีกรดกลูโคนิก เอนไซม์ มีอีกเยอะนะคะ ซึ่งถ้ามาอธิบายให้ฟังคืออีกยาว วันนี้ไม่จบแน่นอนเลยค่ะ ซึ่งสารอาหารพวกนี้เนี่ยจะถูกทำลายในอุณหภูมิที่ร้อนถึงร้อนจัด ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงไม่ควรชงหรือเทน้ำผึ้งลงไปผสมในกาแฟ ชา ที่ร้อนจัด เพราะความร้อนจะไปทำลายสารอาหารพวกนี้นั่นเองค่ะ อุณหภูมิที่แนะนำคือไม่ควรชงน้ำผึ้งในน้ำที่มีอุณหภูมิเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ พวกอเมริกาโน่เย็นน้ำผึ้ง ชามะนาว ก็อาจจะเติมน้ำเข้าไปให้กาแฟอุ่นๆก่อน แล้วค่อยเติมน้ำผึ้งนะคะ เพื่อให้เราได้สารอาหารในน้ำผึ้งได้อย่างครบถ้วนด้วยค่ะ
สนใจน้ำผึ้งป่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทักมาหาเราได้ที่เพจ น้ำผึ้งป่าสุวรรณ หรือแอดไลน์ แอทสุวรรณฮันนี่ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ น้ำผึ้ง สาม ขวด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางค่ะ สนใจ ทักข้อความมาว่า น้ำผึ้ง แล้วทางเราจะติดต่อกลับไปค่ะ